สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ชุดที่ 2 นะคะ ก่อนอื่นที่นักเรียนจะมาเริ่มฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์เนี่ย เรามาทบทวนตัวอักษร A ถึง Z พร้อมกันนะคะ โดยตัวอักษร A ถึง Z นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 26 ตัวนะคะ แบ่งออกเป็นพยัญชนะ 21 ตัวนะคะ แล้วก็สระอยู่ทั้งหมด 5 ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยค่ะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ตัวอักษรที่เป็นสีเขียวนะคะ A E I O แล้วก็ U ตัว 5 ตัวนี้นะคะ คือสระในภาษาอังกฤษนะคะ ต่อไปนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะคัดคำศัพท์เนี่ย คุณครูมีตัวอย่างการคัดคำศัพท์ให้ดูนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ บรรทัดแรกนักเรียนจะต้องเขียนวันที่นะคะ วันที่ของคำศัพท์แต่ละชุดเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างชุดที่2เนี่ยครูจะให้นักเรียนในวันศุกร์ที่ 14 นะคะ นักเรียนก็ต้องเปลี่ยนวันที่ให้คุณครูด้วยนะคะ จากนั้นเราก็เขียนคำศัพท์ชุดที่ 2 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ชุดที่ 2 จากนั้นนะคะเราก็จะคัดคำศัพท์อยู่ทั้งหมด 5 คำนะคะ เมื่อคัดเสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้ เขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ให้ชัดเจนนะคะ จากนั้นก็ฝึกอ่านออกเสียงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนการอ่านออกเสียงนะคะ อันนี้คือคำศัพท์ 5 คำที่นักเรียนจะต้องคัดนะคะ คำศัพท์ชุดที่ 2 ก่อนอื่นนักเรียนก็เขียนวันที่นะคะ Friday 14 January นะคะ ก็คือวันศุกร์ที่ 14 นะคะ แล้วก็เขียนคำศัพท์ชุดที่ 2 แล้วก็จะมีคำศัพท์อยู่ทั้งหมด 5 คำนะคะ ให้นักเรียนได้คัด แล้วก็ฝึกอ่านเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำแรกเลยค่ะ คำที่ 1 ค่ะ A R T I S T artist จิตรกร A S K ask ถาม A U N T aunt ป้าหรือน้า B A K E R Y bakery ร้านขายขนมปัง B A L L O O N balloon ลูกโป่ง อันนี้คือคำศัพท์ทั้งหมด 5 คำนะคะ ที่นักเรียนจะต้องฝึกอ่านออกเสียง แล้วก็อัดคลิปส่งให้คุณครูผ่านทางไลน์นะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อชั้นแล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้านักเรียนไม่เขียนชื่อชั้นเลขที่มาเนี่ย เมื่อนักเรียนส่งมาแล้วครูจะไม่รู้ว่าเป็นของใครนะคะ ก็จะไม่มีคะแนนเนาะสำหรับวันนี้นะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยสามารถสอบถามคุณครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ